ครั้งแรกเนี่ยเราตั้งใจจะไป
ค่ะ
บูชา วัตถุเคล็ดที่หาไม่ได้จากที่อื่นครับตั้งใจแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ แค่นั้นเองปรมาจารย์
คือ เรารู้สึกว่าไกลใช่ไหม
ใช่ค่ะไกลไกลมาก
ไกลมากก็แบบอ่ะ ไปสักครั้งหนึ่งแค่ศิษย์พี่เขาสอนเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
โอ้
มันเป็นวิชาที่น่าสนใจน่า
คือทุกที่ไม่ใช่แทบนะคะคือทุกที่ที่เราไปเจอคือมันเรื่องจริงไม่ละถ้าไม่ล้างก็ ดูสภาพแบบดูไม่
คล้ายๆวิชาเรียนแล้วเรามาเทียบมีข้อเปรียบเทียบจริงๆอยู่แล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นนะบ้านอื่นบ้านเราบ้านเขาเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ <laughs>
เรารู้สึกสัมผัสได้ครับว่า ทำไมพี่เมย์ต้อง เหมือนมีความคิดขัดแย้งกับอาจารย์ตลอดอ้างคำว่าวิทยาศาสตร์มาตลอดอะไรเงี้ยที่ทำได้ก็คือเล็กๆน้อยๆก็ทำได้หมด
ต้องถามตลอด เวลาหยิบเวลาจับอะค่ะพี่เมย์แล้วมันขนลุกอะค่ะ
ทำก่อน
อืม
ซึ่งมันรู้สึกว่า มันแปลกอะค่ะ
อืม
คือ เหมือนไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะคะแล้วก็โอเคไม่เอา
คือเรารู้สึกไม่ดีตั้งแต่การเดินเข้าไปในตอกที่มันแบบ
ใช่
ซอยแคบๆบางพื้นที่มันจะ
กลิ่น อะไรแบบเนี้ยค่ะ
มีน้ำเน่า
พิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะกล้าพูดได้เลย
อืม อืม